โอ้ยอย่างกรอบ นี่พริกกะเหรี่ยงงามๆ
ปลาหมอ ปลาหมอ
ปลาหมอบืนน้ำ อันนี้ไม่ใช่คางดำนะ คางขาว
<laughs> ได้แล้ว นี่
เกือบแล้ว
ตัวใหญ่นะทุกคนนี่ อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ใหญ่ ดูเหล็กงอเลยเนาะ ฮะ
ไอ้เท่าไหร่โล
เกือบ 2 โล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ปลาเผาเนาะ ปลาเผารอบดึกเลยทุกคน นี่ อันนี้ก็ตัวใหญ่ๆ เลยนะ มา
กำลังร้อนๆ เลยใช่ไหม ขึ้นจากเตา
โอ้โห
ยังหอม ยังหอม
โอ้โห มา นี่ ขาดอะไรไปสักหนึ่งอย่าง ขาดเส้นใช่ไหม
ขาดเส้น
ขาดเส้น มา ปึ๊บ โอ้โห ใบกระเจี๊ยบ
อ่อนๆ คำโตๆ
นี่ อย่างนี้เลย
โอ้ย
ไป
ไป นี่ไตพุงของดีของอร่อยเลยนะเนี่ย โอ้ย หวานมันอร่อยมาก โอ้โห ดูควัน ดูควัน
โอ้โห
ควันขโมง
มา
เนาะ น้ำจิ้มไม่ต้องใช่ไหม ใช่ไหม หวานหวานมันมันๆ อร่อยมาก
เค็ม
เค็ม <laughs> ตัวใหญ่บักคัก บักยักษ์ ทำเพลพอละ นี่ มา ไป